อืม จบเลย ผิดที่ผิดเวลานะ ใช่ไหม
อืม
เงียบเลย
ครบแล้วอย่าเลิกนะคะ
เอาคนดี ๆ มาพูดเขาก็อาจจะน่าเชื่อถือ คนหน้าหีมาพูดมันก็
คุณส่งประกันสังคมไหมไม่ไม่
ดูไม่ดีอะ
ไม่ได้ไม่ได้ส่งใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ส่ง ไม่ส่ง ผมทำงานอยู่ที่บ้านไง แล้ว ตอนนั้น ตอนนั้นแหละ เล่าแล้วเล่าอีกไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าเกิดเรา
ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะบริษัทแม่ง
เรามี เรามีธุรกิจเป็นของตัวเองเราก็ส่งประกันสังคมได้เหมือนเป็นเงินฝากแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ส่งกันหรอก
จ๋อย ใช่ เพราะประกันสังคมไม่คุ้มค่าไง มันไม่ค่อยดูแลเรา เท่าที่มันควรจะทำอะ
บทสัมภาษณ์กว่าทศวรรษกับกิลด์วอร์สองจนผมบอกลา
หือ
เกมที่ดีที่สุดเอ้ย
ใครนะ
ในเพจกิลด์วอร์สองไทยเพลเยอร์
อืม ไม่ดีได้ไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาเขาจะทำเกมให้ดีกว่านี้อ๋อบทอันนั้นบทสัมภาษณ์
ใครบอก
บทสัมภาษณ์ผู้พัฒนาเกมเราจะไม่หยุดพัฒนาและไม่กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆทีม ArenaNet ยืนยันว่าทั้งตัวเกมและชุมชนคือชุมชนผู้เล่นคือหัวใจที่ทำให้
ก็แน่นอนอะ
คิวอยู่รอดได้ใน M ในยุค
ก็สมควรอะ
ในยุคที่ เอ็ม เอ็ม โอ มีเยอะแยะกลาดเกลื่อนตลาดขนาดนี้
ตายเกลื่อนเหี้ยอะไร มีแต่เกมตาย
ฮะ
<chuckles>
ก็นี่ไงก็กิววอเขาพิเขาพิสูจน์ให้ให้เห็นว่าเขาก็ยังอยู่รอดในยุคที่แบบ
ใช่ไหม ก็มึงไม่น่าหีเหมือนเกมอื่นไง หลัง ๆ มึงก็เริ่มหน้าหีแล้ว Guild Wars Guild Wars มันอยู่ได้
ในยุคที่
เพราะว่าเกมอื่นมันน่าหีมาก จนกระทั่งแม่งหนีมาเล่น Guild Wars กัน
เพราะว่าขอบคุณผู้เล่น
แล้ว Guild Wars ก็เลยเกิด
ขอบคุณผู้เล่นเดนตายที่ยังไม่ <laughs> ที่ไม่แบบไม่จากไปไหน
เพราะเกมอื่นมันดีไม่เท่ามึงไง บั้นปลายของ เอ็ม เอ็ม โอ อะ สุดท้ายกูก็เหม็น ตกตะกอนจนเหม็นเบื่ออยู่ดีแหละไอ้เหี้ย
ก็ยังมีผู้เล่นตั้งแต่ยุคสมัยเบต้าเอลฟาอยู่เลยนะยุคที่เกมยังไม่มีเฮียอะไรเลยอะ
อืม
จนตอนนี้แบบย่างเข้าสิบสองสิบสามปีแล้วมั้งใช่ไหมสิบสามปีสิบสองปี
ก็จะมีแบบพวกผู้เล่นแบบพี่หนึ่งกับไอ้แบงค์อะ ที่เล่นน้อย ๆ แล้วก็ด่าเกมเยอะ ๆ อะ
โอเวอร์นิตยสาร M M M O R P G ดอท คอม เปิดเบื้องหลัง
อืม
อ่านฉบับแปลไทยได้เต็มที่ ไทยกิวอ ทู ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับผม
เกมอื่นมันน่าหี อะไรงี้ ไม่ใช่หรอก หิวเงินเกินไปจนคนเล่นหนี
สวัสดี อันนี้อันนี้อันนี้บทสัมภาษณ์เขาแบบเขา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 แปลเป็นไทยว่า สวัสดีทีมงานทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ พวกเราสบายดีครับ ผมคิดว่า เราคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากแล้ว พวกเราเป็นยังไงบ้างสตูดิโอเป็นยังไงบ้าง
เน็ตคุณแม่งเหี้ยมากเลยอะ
สตูดิโอเป็นยังไงคุณเอาไปอ่านเองแล้วกันนะ คุณน่าจะคุณน่าจะอยากรู้คิว
เดี๋ยวค่อยอ่าน บอกไม่ถูกเหมือนกัน
บทสัมภาษณ์กว่าทศวรรษของ Guild Wars ทู มันมันเพิ่มคอนเทนต์ใหม่มาเว้ย ตอนเนี้ย
ไม่รู้ ไม่แคร์ด้วยจริง
แล้วมันก็เพิ่มคลิปใหม่มาเป็นคลิป Guild Wars ทู Anniversary Trailer เหมือนเป็นครบรอบ ครบรอบที่อะไรไม่รู้ น่าจะครบรอบ ยี่สิบ ปีตั้งตั้งแต่ Guild Wars หนึ่ง ถ้า Guild Wars สองประมาณ
ไม่ใช่ อ๋อ ถ้า Guild Wars หนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้
ถ้าเป็น Guild Wars สอง
ภาพโพรโมตแม่งสวยเกินจริงไอ้เหี้ย เกมมึงแม่งแบบ เกมมึงได้เท่าเนี้ยแหละ โดนด่าไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โดนแขวน เฮ้ย อะไรวะ มีสัตว์ขี่เป็นมังกร นี่มันไกดี้ ไกเดอร์มั้งเนี่ย
เนี่ยมันมีอะไรใหม่ไม่รู้ครับผมไม่ได้เข้าไปดูหรอก
ของใหม่เป็น หลังมังกรเนี่ย
มันมีเครื่องมีมีเครื่องบินรบมาด้วยนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรือรบ นั่นมันมังกร
เริ่มเดียว
น่าจะเป็น skin Clash แล้วเป็น Gliding เป็น backpack ที่เป็นเหมือนหลังมังกรติด ติดโลก แล้วก็เวลา Gliding ก็จะเป็นเราขี่มังกร
D D D
มังกรจีนอะ
ดี แอล ซี ที่ทีมงานภูมิใจที่สุดคือ Heart of Thorns ที่
ก็ไม่แปลกใจ กูก็ไม่แปลกใจหรอก กูก็คิดว่าเป็น Heart of Thorns แหละ เกมมี สาม มิติ แต่ผมกลับไปเล่นไม่ได้
Mechanic เกมนะ
เบื่อมันเกินไป เออ กูเบื่อ Guild Wars เกินไป
ผ่าน Steam Deck
อือ กูกลับไปเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้
และตอนนี้ถ้าคุณสามารถเล่น Guild Wars ได้ผ่าน Steam Deck ไปไหนก็ได้ทุกที่นี่โฆษณาไปแล้ว
ไม่แปลกใจ Guild Wars มันกลายเป็นเกมเล็กไปแล้ว
ลุยดิ let's go Remnant ทู
โก้เหี้ยอะไรนักหนา
กี่โมงนั่น
ไอ้นี่ใครเนี่ย อ๋อ นางฟ้าแองเจลิก้า กูอยากได้แองเจลิก้ามืดอะ ให้กูบ้างได้ไหม กูเบื่อเหลือเกิน มันอัปมาแล้วเหรอวะ ไอ้หลังนั้นน่ะ หรือแค่โชว์เฉย
ไม่รู้
ๆ วะ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเข้าไปดูในใน
น่าจะมาแล้วแหละ มันอัปไว้
ในเมล
มันอัปรอแล้วมันก็ค่อย ๆ กด ค่อย ๆ อัปปล่อย
มันก็เอา texture texture เดิมๆมายำๆกันแล้วก็เพิ่มเป็นคอนเทนต์ใหม่
ไอ้เหี้ยแม่งแจก ถูกต้อง ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วเหรอจันน่าวายไฟนอลแอฟโฟลูส
แต่มันก็ แต่มันจะทำมันก็ทำได้
จะปล่อยแล้วเหรอ
มันมันก็ทำดีแล้วแหละมันจะเอา ไอ เขาเรียกว่าเกม engine ตัวใหม่มันใส่ในเกมเก่าตรงนี้มันต้องสร้างเกมใหม่ไปเลยมันจะทำได้ไง
มันเปิดตัวอย่างใหม่มาตอนจบ
You've borne witness to our folly.
อะไรเงี้ย
There's more. Please, let me show you.
ตอนจบของจันเทวายมาแล้วเหรอ
ก็มีคนย้ายผมเข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มของ World of Warcraft นี่เลย ผมบอกว่าเนี่ยผมถ้าผมอยากเล่นผมต้องทำไงเขาว่า เติมรายเดือนห้าร้อยกว่าบาท แล้วก็ต้องซื้อตัวเกมอีก พันกว่าบาท ที่ไม่โหดเลยนะ
Chose not to avenge my people. Endangering and urging yours.
ซึ่งถ้าเกิดไม่ซื้อ
สุดท้ายก็เป็นเกมนี่ดีเอาเอาบอสเลดมาเป็นนี่นี่รู้ว่ามันคือนี่วะ มันคืออันนี้ใหม่
เฮีย
โอ้ มันไม่ใช่ของใหม่อ่ะมันก็แค่ เอาของเก่ามายำ
ก็ ไอ้ข้องใหม่ได้สักเท่าไหร่ล่ะแล้วก็แค่นี้เลยดีดีที่สุดแล้ว ฉันดีที่สุดแล้ว
ผมกำลังคิดว่าคุณจะไม่ซื้ออีกแล้วนะจะไม่ซื้อ จะไม่ซื้อ ดี แอล ซี ต่ออีกแล้วนะครับผม
เดี๋ยวคนก็ซื้อเก็บไว้เดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกเรื่อยๆตลอดเวลา
ตลอด โอ้ยของแคทใหม่ ชุดแจ็คเก็ต
ว่า <coughs> เหี้ย
ไทยจังเลยเอดแดกวะเนี่ย
เนี่ยแม่
เอด
ติดน่าจะติดโควิดแต่เด็กในโรงเรียนแล้วแม่งเอ้ย
เอดแดกแล้ว
เด็กโรงเรียนผมไม่เป็นไข้กันเยอะใช่ไหมลูกเขาติดเลยเนี่ย
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เป็น
เลือดบวกเปล่า
โควิดแบบรุนแรงกันนะ
เลือดบวกเปล่า
อืม เริ่มน่าจะบวก เอ้า
อ๋อไอ้หน้าหีมันมากับเซตนี้นี่เอง